มาส่องฟอร์มของยามาฮ่ากันหน่อยครับกับศึก MotoGP ล่าสุดที่ผ่านการทดสอบที่บุรีรัมย์2วันครับ ส่งสัญญาณบวกมากมายครับ มีผู้สันทัดกรณีที่เกาะติด MotoGP วิเคราะห์ออกมาครับว่ารถแข่งยามาฮ่านั้นมีระบบใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามา โดยเฉพาะระบบคลัตช์ เสียงของมันดุดันครับ มีแรงอัดที่ทรงพลังมากครับ การพุ่งออกจากโค้งรวมถึงการออกสตาร์ทนั้น มีลักษณะและก็เสียงดุดันทรงพลังคล้ายคลึงกับ KTM ซึ่งก็ส่งผลให้ผู้สันทัดกรณีครับนักวิเคราะห์ต่างๆ ก็มองว่าในการทดสอบครั้งนี้อาจจะทำให้เป็นจุดเปลี่ยนเกมของยามาฮ่าที่จะก้าวขึ้นไปสู่แถวหน้าของ MotoGP ได้อีกครั้งหนึ่ง การทดสอบจบลงด้วยการที่ฟาบิโอ กาตาโร่ครับคุณผู้ชม จบการ test ครั้งนี้ทั้ง 2 วันครับ รั้งอยู่ในอันดับที่ 8 เร็วที่สุดนาที 29.586 ครับ คนที่ 2 ของยามาฮ่าที่เร็วที่สุดตามมาก็คือแจ็คมิลเลอร์ครับอันดับที่ 10 แล้วก็เป็นทางด้านอเล็กซ์รินรวมไปถึงมิเกลโอลิเวรากวาตาโร่เองถึงแม้ว่าเวลาต่อรอบจะยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจนักครับ แต่ก็มีการ improve และก็ปรับปรุงขึ้นอย่างมากจากปีที่ผ่านมา แต่ในวันแรกครับ รถแข่งของฟาบิโอ กวาตาโร่นั้นมีปัญหาหนักๆเลยกับเรื่องการใช้ยางหน้า เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าไม่เคยรู้สึกไม่ชอบยางสักเซตหนึ่งกับยางหน้าครับ รู้สึกว่ามีปัญหากับการยึดเกาะอย่างมาก แต่ก็มาแก้ไขปัญหาได้ในวันที่ 2 ต้องมาติดตามกันแล้วครับว่าสถานการณ์ต่างๆของยามาฮ่านั้นจะปรับปรุงขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน ในขณะที่อเล็กซ์รินครับ ออกมาเปิดเผยว่ายามาฮ่านั้นยกระดับขึ้นได้อย่างมากมาย แต่ตัวเขาเองรู้สึกว่ายังไม่เพียงพอกับการที่จะขึ้นไปสู่แถวหน้าครับ เปาโล พาเวซิโอครับ ล็อกเป้าครับให้ฟาบิโอ กวาตาโร่นั้นอยู่ที่ top 5 ส่วนนักแข่งคนอื่นๆยังต้องลุ้นกันอยู่ ในขณะที่นักวิเคราะห์เองก็มองแล้วครับว่ากวาตาโร่เป็นเพียงคนเดียวของยามาฮ่าที่สามารถจะไต่ขึ้นไปสู้ในกลุ่ม top 5 ได้ ส่วนที่เหลือต้องรอดูในการ qualify หากนักแข่งยามาฮ่าทั้ง 4 คน qualify ได้ดี โอกาสที่จะสู้กับการลุ้น top 10 และ top 5 หรือแม้กระทั่งโพเดียมก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันในฤดูกาล 2025 ครับ